เอาสัญญาคืนมา ขอคืนครับ เดี๋ยวแก้ให้
ไม่คืนค่ะ ไม่ทำละ เขียนสัญญาแบบนี้จะไปฟ้องศาลแรงงาน
เทคนิคเกี่ยวกับสัญญาจ้างแรงงาน และปัญหาถูกฟ้องเรื่องสัญญา ลองปรึกษาอาจารย์กิตครับ
ครับถ้าหากว่าต้องการที่จะเจาะลึกเกี่ยวกับเทคนิคในการทำสัญญาจ้างแรงงาน พร้อมประเด็นเนี่ยปัญหาต่างๆทางด้านกฎหมายเนี่ย ที่ เอช อาร์ เนี่ยควรจะต้องรู้เนี่ยนะอาจารย์คิดว่าจำเป็นครับที่ท่านจะต้องมาฟังอาจารย์บรรยาย เพราะอาจารย์บรรยายไม่เหมือนใคร เราพูดกันภาษาคนเราอธิบายกันง่ายๆ เรามีการยกตัวอย่างยกคำพิพากษาศาลฎีกานะครับคุยกันเหมือนกับนั่งวงโสเลอะนะคุยกันแบบว่าท่านถามมาท่านอยากรู้อะไรท่านว่ามาท่านอาจจะเอาตัวอย่างสัญญามาให้อาจารย์ดูกันมาวิเคราะห์ให้อะไรให้เหมือนกับกากินังอะสบายๆรีบจองซะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการทำสัญญาจ้างบ่อยๆบางทีมันมีความลับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับสัญญาเนี่ยซึ่งมันก็บอกกันไม่ได้ในที่สาธารณะบางทีเราจัดนี่ก็จัดเอาไว้เฉพาะคนรู้ใจเท่านั้นครั้งนี้ถึงได้มาเชิญชวนเพราะว่าครั้งนี้นี่อาจารย์เสนอเทคนิคที่มันสุดๆอ่ะให้แบบจัดเต็มตัวอย่างจัดเต็ม แล้วก็มันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเทคนิคและจังหวะ wording ประโยคเด็ดๆที่เอาไปเขียนลงไปแล้วในสัญญาเนี่ย ทึ่งอึ้งกันเลยทีเดียวแล้วก็มันก็ไม่เสี่ยงด้วยนะครับรับรองครับว่าเป็นประโยชน์ยี่ห้ออาจารย์กฤษอุทัยรัตน์รู้กันทั้งบางอยู่แล้วว่าไม่เคยทำให้ใครผิดหวังและทำคดีแรงงงแรงงานอะไรใดๆมาเนี่ยไม่เคยหรอกครับที่จะรู้จักคำว่าแพ้คดีเมื่อคดีนั้นถึงที่สุด แล้วก็ตั้งใจให้อาจารย์ทำให้จริงๆนะไอ้อย่างเงี้ยไม่เคยแพ้แน่นอนรับประกันคุณภาพเพราะอาจารย์มีวิธีในการประเมินแล้วว่าเฮ้ยอันนี้จะออกมาแนวไหนวะเนี่ยออกมาสัญญาแบบนี้เองจะแพ้หลุดลุ่ยหรืออย่างไรถ้ารู้ว่าแพ้ก็ไม่ต้องอ่ะคุณก็ไปปฏิบัตินอนกันแล้วกันเพราะว่าฟ้องไปก็แพ้แล้วแพ้แน่นอนไม่เชื่ออาจารย์ไปจ้างทนายคนอื่นไปทำให้ก็แพ้อยู่ดีอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าประเมินว่าชนะแน่นอนฟันธง บางทีเอ้าอาจารย์ไปจ้างคนอื่นทำไมแพ้ล่ะเอาไม่จ้างอาจารย์นี่ครับเพราะว่าอาจารย์รู้เทคนิคอยู่คนเดียวบอกว่าชนะแต่อาจารย์ไม่ได้บอกเลยครับว่าชนะด้วยวิธีการใดมันเป็นว้าวเรื่องแบบนี้สัญญาจ้างแรงงานก็เหมือนกันครับการเขียนสัญญงสัญญาอะไรต่างๆนี่คุณจ้างทนายความทั่วไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคดีแรงงานก็เรียกว่าคดีชำนาญพิเศษเวลาขึ้นศาลก็ไม่ได้ขึ้นศาลแพ่งศาลอาญาเลยครับไม่ขึ้นศาลพิเศษครับมันเป็นคดีชำนาญพิเศษต้องขึ้นศาลแรงงานครับ ฉะนั้นถ้าสนใจและอาจารย์จะพูดเรื่องอะไรอย่างไรเนื้อหาเป็นยังไงวันไหนสถานที่ใดเฮ้ยมัน ช้าไม่ได้เลยนะ ไม่กี่วันนี้แหละวันศุกร์นี้เองนะครับถ้ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะรู้ detail รายละเอียดเนื้อหาอะไรยังไงเนี่ยไปอ่านดูอาจารย์แปะไว้แล้วข้างบนนะครับเชิญฮะแล้วเจอกันแน่นอน